เถียงนายุคใหม่สไตล์ไทบ้านชอบชิว คลิปนี้ตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆขอมานะครับ ให้ผมลองออกแบบเถียงนาให้ดู เดี๋ยวผมจะพาออกแบบสไตล์แบบไทบ้านชิลๆกันเลยนะครับ เพื่อให้เป็นเถียงนาแบบชิลๆตามคอนเซปต์เรา ฟังก์ชันที่เราควรจะมีหลักๆคือชั้น 1 เราก็จะมีห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวตามคอนเซปต์นะครับที่สามารถเปิดปิดได้เป็นส่วนตัวได้ หรือติดแอร์ได้ แล้วก็มีห้องครัว 1 ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องเก็บของ แล้วก็จะมีส่วนของชั้นใต้ถุนอเนกประสงค์ที่จอดรถได้ด้วย แล้วก็เอาโต๊ะเก้าอี้ไม้ตัวใหญ่ๆมาวาง เพื่อรับแขกหรือนั่งพักผ่อนหลังจากทำงานนะครับ
และส่วนถัดมาผมก็อยากจะออกแบบลานกิจกรรมเผื่อไว้ด้วยสำหรับใช้ประโยชน์ได้ทั้งในฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเอาไว้ตากข้าว เอาไว้สำหรับพื้นที่จัดเลี้ยง รวมญาติหรือเพื่อนๆมาเยี่ยม หรือเล่นกีฬากิจกรรมต่างๆ ได้นะครับ
ส่วนชั้น 2 นั้นก็จะมีฟังก์ชันห้องนอน
ที่สามารถวางที่นอนเป็นเซตคู่ได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
แล้วก็มีชานข้างหน้า แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีระเบียงที่สามารถไปนั่งชิลๆดูดาว จิบกาแฟยามเช้า หรือดูพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับ
นี่ก็เป็นรูปด้านของอาคารนะครับ ด้านข้างกับด้านหน้าจะเห็นว่าเป็นอาคาร 2 ชั้น material แล้วก็อาจจะสามารถใช้เป็นไม้จริงก็ได้ ไม้เทียมก็ได้นะครับ แล้วหลังคาก็จะเป็นกระเบื้อง แล้วก็มีส่วนจอดรถอาจจะต้องทำเป็นหลังคาคอนกรีตนะครับ ถ้าเราอยากได้ระเบียงชมดาวแบบนี้ หรือใครไม่อยากได้ก็ทำเป็นหลังคาจอดรถเพิงธรรมดาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพ perspective มุมมองจากตัวลานกิจกรรมอเนกประสงค์นะครับ ที่สามารถตากข้าวเก็บข้าวได้ แล้วก็มองไปที่ตัวบ้านก็จะเห็นว่าชั้น 2 ตรงหลังคาจอดรถนะครับเราก็จะมีส่วนที่เป็นพื้นที่ระเบียงดูดาวชมวิวได้นะครับ และมุมนี้ก็เป็นมุมที่นั่งจากบริเวณระเบียงชมดาวนะครับ เราก็จะทำราวกันตกแบบรีสอร์ทที่ทำพื้นยื่นออกไปแล้วใช้กรวดมาโรยด้านข้าง เป็นพื้นที่บอกขอบเขตในการใช้สอย เพื่อไม่ให้เราเดินออกไปแล้วตกนะครับ